สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์รับใช้ท่านผู้ชม เรื่องดวงธุรกิจการงานการค้าการขายโดยเฉพาะนะครับ ราศีตุลในปักแรกของเดือนตุลาคมเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีงามเหมือนเดิม แต่ดีงามตรงนี้เนี่ยมันจะมีความยากลำบากอยู่สองข้อ แต่เป็นความยากลำบากที่แล้วแต่เราอยู่อาชีพอะไรด้วยนะครับ ถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวพระราหูเทพ ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม เราอยู่ในงานเกี่ยวข้องกับพระราหูคือบันเทิง สองกลุ่มธุรกิจเนี่ยก็จะเจริญงอกงามดี เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกันกับชาวราศีตุล ดาวพระราหู ดาวพระฤหัสบดีคุรุเทพ ทั้งสองดาวนี้อยู่ในตำแหน่งราศีเมษ อยู่ตรงข้ามกันกับชาวราศีตุล การที่ท่านอยู่ตรงข้ามกันนี้เห็นกันชัด พลังงานสื่อกันตรง ตามหลักโหราศาสตร์ก็เรียกว่ามีคุณภาพดีนะครับ เป็น Seven House เป็นยุวตีบวะ ถือว่ามีคุณภาพดี ในปักที่สองของเดือนตุลาคมนี้ดาวพระราหูจะย้าย ก็จะมีเรื่องต้องคุยกันหนึ่งเรื่องและในปักที่สอง แต่ว่าปักแรกเนี้ยดาวสองดวงนี้ยังอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นใครที่ค้าขายออนไลน์ ค้าขายไม่เจอหน้าลูกค้า ค้าขายแบบใช้สื่อช่วย ใครทำธุรกิจบันเทิง นี่คือดาวพระราหูยังได้ประโยชน์ดีอยู่ ใครขายผลิตภัณฑ์สุขภาพ อันมาจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ใครขายต้นไม้ ใครขายสารสกัดจากพืชจากสัตว์ ขายดีอยู่นะครับ อันนี้คือดาวพฤหัสบดีคุรุเทพที่ส่งผลมาให้ชาวราศีตุลนะครับ แต่ในปักที่หนึ่งของเดือนตุลาคมนี้ จะมีดาวพระศุกร์ที่ย้ายราศีก็คือดาวพระศุกร์อยู่ราศีกรกฎ ท่านอยู่ที่อาสเลสะนักชตรา ท่านจะย้ายออกจากราศีกรกฎอาสเลสะเข้าสู่ราศีสิงห์มาฆะ เมื่อเข้าสู่ราศีสิงห์มาฆะตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งลาภะของชาวราศีตุล เป็นตำแหน่งได้ลาภได้เงินได้ผลที่ดีจากการที่เราเหนื่อยยากทำงานมา ดาวพระศุกร์เป็นดาวกำกับรายละเอียดว่าผลนั้นลาภนั้นต้องใหญ่ ต้องเลิศต้องเป็นก้อนเบิ่มเทิม นั่นหมายความว่าชาวราศีตุล กำลังอยู่ในโมเมนต์ที่ ได้ผลประกอบการที่ดีจากสามดาวส่งมา พฤหัสบดีส่งมาราหูส่งมาและดาวพระศุกร์กำลังจะเริ่มต้นส่งมา ไหลในวันที่สองตุลาคมนี้เป็นต้นไป ในดาวพระศุกร์ดวงนี้ที่เข้ามาฆานักชะตานี้ มันมีข้อเสียอยู่หนึ่งอันที่ผมต้องบอกต้องเรียนต้องให้ความรู้ก็คือ ท่านใด นะครับท่านใดก็ตามที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์ ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ อาหารที่ทำจากเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อสัตว์นะมีทนะครับอะไรที่มันเป็นเนื้อเนื้อของสัตว์ลูกชงลูกชิ้นแปรรูปอะไรพวกนี้นะครับ จะมีอุบัติเหตุในที่การงาน คือทำทำแล้วนะครับต้องมีอุปสรรคขัดขวาง ถ้าทำกับเครื่องจักรเครื่องจักรเสียเครื่องจักรมีอุบัติเหตุกับคนที่ใช้เครื่องจักรถ้าคุณทำกับรถรถเสียถ้าคุณใช้ทำกับคอมพิวเตอร์เป็นคนซื้อขายเนื้อสัตว์ มีคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์การทำงานสั่งออดงออเดอร์คอมก็จะเสีย นะครับถ้าอยู่ในกลุ่มงานแบบนี้ เกี่ยวกับเนื้อสัตว์เกี่ยวกับสัตว์ที่ตายแล้วเป็นเป็นเป็นเนื้อไปแล้วตายแล้วไม่กระดุกกระดิกแล้วจะพบอุบัติเหตุจะพบอุปสรรคจะพบข้อขัดขวางอย่างเลี่ยงไม่ได้ สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลแล้วค้าขายประเภทนี้ ส่วนวิธีการแก้ไข เพื่อให้อุปสรรคนั้นน้อยลงบางลง ไม่เกิดแบบรุนแรงมากทำยังไง เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับชาวราศีตุลนะครับเมื่อดาวพระศุกร์เข้าสู่มาฆนักษัตราและเล็งกับพระเสาร์มีอุปสรรคเป็นธุรกิจด้าน ที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ นะใครที่ค้าขายอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิบเนื้อสุก นะครับแต่ขอให้สัตว์นั้นตายแล้วเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อปู อะไรก็ตามที่อยู่ในกลุ่มของเนื้อสัตว์นะจริงๆผมอยากจะใช้คำว่าศพสัตว์ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราฟังแล้วจะรู้สึกไม่ดีกัน นะครับธุรกิจพวกนี้จะมีปัญหาติดขัดตามเกณฑ์ดวงดาววิธีการแก้ไขคือ เราต้องบูชา องค์พระวิษณุมหาเทพด้วยเลือดเนื้อของเราครับ นะแนะนำให้เราไปบริจาคโลหิต แนะนำว่าให้เรานั้นทำบุญกับพระ ที่อาพาธไม่สบาย นะครับเช่นโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยนี่เราโอนสตางค์ตรงเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะชาวพุทธหรือว่าไปทำบุญกับ เป็นยารักษาโรคถวายเป็นสังฆทานยาอย่างเงี้ยครับ อ่ะไอ้ไอ้ตรงดวงดาวที่มันมันส่งผลตรงเนี้ย จะบางลงจนไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับความปราณีตความตั้งใจ ของทานที่เราทำเกี่ยวข้องกับสุขภาพ จะไปบริจาคโลหิตบริจาคเกล็ดเลือด อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแนวทางนี้ทั้งหมดที่จะลดปัญหาจาก อุปสรรคที่พระเสาร์เล็งมา และโดนโดยตรงกับคนที่ขายเนื้อสัตว์ นะครับเพราะนั้นร้านสเต็กนะท่านผู้ชมรู้ไหมร้านสเต็ก เนี่ยขายเนื้อสัตว์เป็นอาหาร นะใช้เนื้อปลาเนื้อหมูทำสเต็กขายเนี่ยเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์โดนตามเกณฑ์ดวงนี้ตรงๆเลย นะครับโดนตรงๆเลย ก็ไปแก้ไขกันนะครับ นะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ ตัว สุขภาพยารักษาโรคเนี่ยได้ดูในดวงแล้วก็ ถือว่าโอเค คะแนนเต็มแปดนะคะแนนเต็มแปด ถ้าเราแก้ดวงถูกวิธี นะคะแนนเต็มแปดนะ คะแนนเต็มแปดถ้าเราแก้ดวงได้ถูกวิธี คุณจะได้เจ็ดคะแนนอ่านี่สื่อสารให้เข้าใจว่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้แก้ดวงไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พลังพลังโชคลาภเราเต็มแปดจะเหลือสอง เหลือแค่สองคะแนนแต่ถ้าเกิดว่าเราแก้ดวงอย่างอย่างถูกต้องนะ อ่าแก้ดวงอย่างถูกต้องอ่ะคุณได้อยู่ในดวงเราได้เจ็ดคะแนนเต็มแปด ถือว่าเยอะนะ คุ้มค่าที่จะทำบุญแสวงหาบุญกุศลเอาไปแก้ดวงนะครับ และนั่นคือชาวราศีตุลสองตุลานี้ดาวย้ายทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพสามสิบตุลาหลักโหราศาสตร์อินเดียดาวราหูย้าย ก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะที่ จะส่งเสริมดวงชะตาแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับราหูย้ายเดี๋ยวเราได้คุยกันหนุกหนาแน่นอน เจอกันใหม่ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์คุยกัน คอมเมนต์ของคุณมีความหมายต่อพวกเรามากเลยทั้งผมและทีมงานนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้เอาทับทิมมาโชว์ให้ดู ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับใส่ไปทำบุญไหว้พระช่วงนี้โฉลกของดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นสีแดงครับสวัสดีครับทุกคนครับ